คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม เป็นฝ่ายค้านแล้วฉลาด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยโพสต์เดินทางมาครบ สามสิบ ปีแล้วครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลเท่าไหร่ ไม่มีใครตอบได้ แต่หากเดินทางมาแล้วครึ่งทาง อีกครึ่งทางก็อีก สามสิบ ปี วันนั้นจะเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ขาดอีกแค่ สอง ปี เข้าสู่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก โลกวันนั้นจะต่างจากวันนี้อย่างสิ้นเชิง แต่ที่ไม่ต่างคือการส่งและการรับข่าวสารบ้านเมืองยังคงดำเนินต่อไป จะเปลี่ยนก็แค่รูปแบบ สามสิบ ปีที่แล้ว หนังสือพิมพ์คือหัวหมูทะลวงฟัน บุกถึงทุกครัวเรือน ตามด้วยทีวี วิทยุ สามสิบ ปีผ่านไป หนังสือพิมพ์เหมือนคนชรา ดูช้าอืดอาด แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความเที่ยงตรง แม่นยำ ข่าวหนังสือพิมพ์จึงไม่มีคำว่าด่วนอีกแล้ว ด่วนจะไปปรากฏที่ข่าวออนไลน์แทน ทั้งด่วน เร่งด่วน รีบด่วน ด่วนจนข้อมูลข่าวสารไหลทะลัก แต่ก็มาพร้อมข่าวปล่อย ข่าวเท็จ ข่าวลวง อื่นๆมากมาย เว็บไซต์ Youtube TikTok X เพจ Facebook แข่งขันกันเอาเป็นเอาตาย เพราะเงินอยู่ในอากาศ การเสพสื่อเปลี่ยนไปตามสภาพสังคม ยิ่งสังคมเร่งด่วนเท่าไหร่ สื่อก็ต้องด่วนยิ่งขึ้นเท่านั้น เป็นด่วนมาก ด่วนที่สุด ด่วนยิ่งกว่าด่วน แต่ก็แลกมาด้วยความคลาดเคลื่อนของข่าวสาร ครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสื่อในภาพรวม แล้วจะไม่แก้ไขอะไรกันเลยหรือ แก้ครับ แต่ก็เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ก็ยิ่งนัวเนียยุ่งเหยิงไปหมด เพราะถูกบังคับด้วยคำว่าด่วน ดูกรณีนายกเกาหลีใต้จะแฉรายชื่อเจ็ดนักการเมืองไทยที่พัวพันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมรเป็นตัวอย่าง เพราะด่วนกลายเป็นงับข่าวปลอม แต่ค่าเฉลี่ยความเที่ยงตรงของข่าวสารในภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้ โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ยังเป็นสื่อที่มีความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือมากที่สุดอยู่ แต่หนังสือพิมพ์กำลังจะตาย ไม่เฉพาะในประเทศไทย หนังสือพิมพ์ทั่วโลกประสบชะตากรรมเดียวกันหมด เพราะผู้เสพสื่อเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องการรู้เดี๋ยวนั้น ไม่ใช่ข้ามวัน มันก็เหมือนการบริหารประเทศ ประชาชนต้องการรัฐบาลที่แก้ปัญหาเดี๋ยวนั้น ไม่ใช่รอ สาม เดือน สี่ เดือน โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ เห็นน้องๆในกองบรรณาธิการเข้าแอปเป๋าตังลงทะเบียนคนละครึ่งพลัด ได้เห็นรอยยิ้มในยามเศรษฐกิจฝืดเคือง ใช่ครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่เห็นผลเดี๋ยวนั้น แต่ไม่พอหรอกครับ รัฐบาลต้องวางแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาวไว้ด้วย ต้องสื่อสารกับประชาชนให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้าง แม้รัฐบาลจะมีอายุ สี่ เดือน บวก สาม เดือน ก็มีเวลามากพอที่จะทำให้เห็นทิศทาง รัฐบาลใหม่เข้ามาจะรับไม้ต่อหรือไม่ ก็ไปลุ้นเอา ถ้าไม่เอา ก็นี่แหละครับ ถึงต้องมียุทธศาสตร์ชาติ ไม่งั้นเปลี่ยนรัฐบาลที ก็เปลี่ยนนโยบายที แล้วจะแก้ปัญหาได้อย่างไร และที่ผ่านมามันเป็นเช่นนั้น อย่าเอาแต่โทษว่าเป็นเพราะผลพวงรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้เศรษฐกิจไทยดำดิ่ง โงหัวไม่ขึ้น เวลามันล่วงเลยไปมากโขแล้ว รัฐบาลก็มาจากการเลือกตั้ง แต่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็วนอยู่กับการลดแลกแจกแถม สองปีรัฐบาลระบอบทักษิณแทบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แจกเงินหมื่นละลายแม่น้ำ เฟส หนึ่งถึงสาม ใช้เงินไป สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท วันนี้มีอะไรงอกเงยหรือไม่ ได้วางแผนแก้ปัญหาระยะยาวไว้หรือเปล่า ไอ้ที่ไปด่าว่าเขาเป็นเผด็จการ เขายังสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ขึ้นมา เพื่อให้รัฐบาลถัดๆไปเอาไปต่อยอด ก็ทั้งที่รู้ๆกันอยู่ว่าทุกวันนี้มันต้องแข่งกันเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ไม่ใช่หากินกับเรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียว แล้วรัฐบาลที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้าง ก็แปลกครับ พอมาเป็นฝ่ายค้าน เก่งทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ส่วนหนึ่งอยู่ที่ผู้นำว่านำเป็นหรือเปล่า เว็บไซต์ไทยโพสต์เปรียบเทียบปฏิกิริยาของแพทองธารหลังเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีและศรีสะเกษพบว่าแผ่นเสียงตกร่อง เป็นข้อความที่โพสต์ Facebook อิงชินวัตรหลังรู้ผลเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรี ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงและทุกความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนมอบให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะ แม้ผลการเลือกตั้งจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่ทุกเสียงคือกำลังใจอันมีค่าที่จะผลักดันให้เราเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนอย่างไม่หยุดยั้ง ขอขอบคุณพลเอกชินวัตรแม้นเดชและทีมงานทุกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยจะนำทุกบทเรียนมาเป็นพลังเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่ออนาคตของประเทศไทยค่ะ และโพสต์หลังรู้ผลเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงทุกความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนมอบให้ แม้ผลการเลือกตั้งจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่ทุกเสียงคือกำลังใจที่สำคัญให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป ขอขอบคุณคุณกุ้งและทีมงานทุกท่านที่ทำงานอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ เราจะสรุปบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อประสบความสำเร็จในครั้งต่อไปค่ะ เป็นการขอบคุณแบบ Copy Paste ฉะนั้นอย่าได้แปลกใจว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเข้าสู่ยุคตกต่ำ เพราะเรื่องง่ายๆ ผู้นำพรรคยังไร้ไอเดีย คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม